วันนี้ผมจะมาลองเลี้ยงน้อง Bitzee นะครับ น้องโฮโลแกรมน่ารักดีต่อใจมากๆเลยครับ แล้วข้างในนะครับก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่ตรงนี้ให้เหมือนเรากำลังแตะน้อง Bitzee อยู่ ลองลูบหัวเขานะครับ แต่ถ้าไม่ดีนะครับเขาก็จะหนีออกจากบ้านครับ Bitzee คืออะไรล่ะครับ Bitzee ก็จะเป็นของเล่นที่จะให้คุณเลี้ยงสัตว์เลี้ยงดิจิทัลนะครับ ซึ่งถ้าทุกคนฟังแล้วก็จะนึกถึงทามากอจินะครับ แต่เจ้า Bitzee เนี่ยเขาจะแตกต่างหน่อย หน้าจอของเขาอ่ะจะเป็นโฮโลแกรม ว้าว ซึ่งคุณอ่ะก็จะ interact จับลูบหัวหรือว่าเล่นกับเขาได้เลยครับ เรียกได้เลยนะครับว่าเป็นทามากอจิที่ล้ำอีกเลเวลหนึ่งเลยครับ แล้ววิธีการแกะกล่องตัวเนี้ยคือจะซับซ้อนนิดนึงนะครับ เราต้องเริ่มต้นด้วยการตัดตัวแถบนี้นะครับ หรือว่าตัว tester ตัดได้เลย ชุบเรียบร้อย ก็กล่องจะแกะยากนิดนึงนะครับ ถ้าน้องๆกำลังดูอยู่ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยแกะนะครับ ถ้าเราดูกล่องจากภายนอกนะครับ ก็จะเป็นกล่องพลาสติกธรรมดาธรรมดา แต่ว่าดีไซน์ก็สวยอยู่นะครับ แล้วถ้าเราเปิดปุ๊บ ก็คือจะเป็นตัวโฮโลแกรมนะครับ ที่เราจะแตะได้เจ๋งดีนะครับ แล้วข้างในนะครับก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่ตรงนี้ให้เหมือนเรากำลังแตะน้อง Bitzee อยู่ เขาจะมีหลาย interactive mode เลยครับ เริ่มต้นด้วยการแตะปุ๊บ ชุบ อันนี้คือกำลังทำลายลูกคริสตัลที่มีน้อง Bitzee อยู่ข้างในครับจุ้ง ทุกคนก็จะเริ่มต้นด้วยตัวแมวสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นของ Bitzee Magical เขาจะมีตัวให้ unlock ประมาณ 20 กว่าตัว ซึ่งทุกตัวก็จะมีหลายเลเวลหรือหลายความหายาก rarity นะครับ ลองลูบหัวเขานะครับ เหมือนเราได้จับเขาจริงๆอ่ะ เพราะว่าไอ้ตัวโฮโลแกรมนะครับ มีการทิ้วด้วย ซ้ายขวา ซ้ายขวา นี่เขาก็ลื่น เจ๋งมากนะครับ เหมือนผมกำลัง interact กับเขาจริงๆเลยครับ ทิ้วมาข้างหน้า ฟุ๊บ เสียงก็น่ารักดี ผมว่า sound effect น่ารักดี วิธีการเลี้ยง Bitzee นะครับ ก็จะคล้ายๆทามากอจินะครับ แล้วก็ต้องพาเขาไปอึทานข้าว พาเขาไปเล่น แล้วก็ถ้าเราเลี้ยงดูเขาดีๆ เขารักเรานะครับ เขาก็จะ evolve หรือว่าจะเปลี่ยนร่างนะครับ แต่ถ้าไม่ดีนะครับ เขาก็จะหนีออกจากบ้านครับ โอเค เดี๋ยวเรามาป้อนอาหารเขาดีกว่า Let's see อันนี้น่าจะเป็นเมนูนะครับ อาหาร อันนี้น่าจะเล่นเกมของเขา แต่ว่าลองป้อนอาหารกันดีกว่า จุ๊บ น่ารัก ลอง interact เขาดู อุ้ย ก็ถ้าเรายิ่งเล่นกับเขานะครับ ยิ่งดูแลเขาเขาจะรักเรามากกว่าเดิม ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็น XP หรือว่าการ level up ของเขา เขาจะมีไม้คทาให้ด้วยนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะเป็น Bitzee Magical จะเป็นเวอร์ชันพิเศษนะครับ ชุบ อ่ะ เปลี่ยนตัว นี่เป็นนางเงือกนะครับ เจ๋งมากเลย โอเค Can I play with her? ชุบ โอ้น่ารักจังเลย ตัวที่ผม unlock เมื่อกี้คือเป็นนางเงือกแพนด้านะครับ Mer Panda เป็นรุ่น Common รุ่นปกติ โอเค ลองเล่นดู ป้อนอาหารเขา ชื่อ โอ้มีจดหมาย จดหมายจากตัวแรก โอ้ ว่าอะไร อ้าวกด อ๋อ เก็บอื้อ เคี้ยวโคซอง อ่ะเก็บเก็บเก็บครับ อ๋อ ต้องเช็ดอือเก็บในทิ้งขยะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ดูแลตัวแรกดีนะครับ เขาส่งจดหมายเลยว่าฉันโกรธนะครับ มาเก็บอึด้วยครับ ถ้าผมคลิกไปที่ตัวปราสาทนะครับ ชุบชุบนี่คือที่เก็บน้องๆของผมนะครับ น้อง Bitzee ซึ่งผมก็จะมี น้อง Mer Panda นะครับ นางเงือกที่เป็นลูกครึ่งแพนด้า มีน้องหมา Pixie Pug แล้วก็น้องแมวนะครับ ที่มียูนิคอร์นด้วย เดี๋ยวกลับไปหาตัวแรกดีกว่า เดี๋ยวเขาหน่อยนะครับ หลังจากผมได้เล่นกับน้อง Bitzee นะครับ ผมรู้สึกว่าเป็น gadget ที่น่ารักมากนะครับ แล้วก็เจ๋งดี ฟีเจอร์ที่ผมเล่นเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีตัวเก็บตัวใหม่ เพิ่มหัวใจให้เขาพัฒนาร่างนะครับ ใช้ไม้กระทาเสกนะครับ หรือว่า interact กับเขาให้อาหารเขาเก็บอึแล้วก็ดูแลเขานะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าเอฟีเจอร์เขาน้อยไปหน่อย แต่ว่าถ้าเรายิ่ง evolve หรือพัฒนาร่างของน้อง Bitzee นะครับ เขาจะมีเกม unlock มีฟีเจอร์ unlock เพิ่มเติมนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่กำลังดูอยู่นะครับ อย่าคิดว่านี่เป็นเกมนะครับ แต่ว่าจะเป็น gadget ที่จะฝึกน้องๆในการดูแลสัตว์เลี้ยงนะครับ หรือว่าการมีความรับผิดชอบนะครับ กับน้อง Bitzee นะครับ แต่ถ้าถามผมนะ ผมชอบในด้านของเทคโนโลยีของเขามากที่สุดนะครับ เพราะว่าเนี่ยคือเป็นเทคโนโลยีฮอลโลแกรมที่ใครๆก็ interact ได้ เรียกได้ว่า Bitzee Magical เนี่ยเป็น gadget หรือว่าของเล่นที่น่าสนใจมากๆนะครับ ถ้าน้องๆ หรือว่าลูกของคุณชอบเทคโนโลยี เขาก็คงจะชอบ Bitzee Magical ครับ